อดีตพระเอกหมอชิตยันไม่เคยเนรคุณที่ตัดสินใจออกมาเพราะ แบงค์ อาทิตย์ ตั้งวิบูลย์พาณิชย์ เปิดใจหลังโบกมือลาวิกหมอชิต พร้อมก้าวต่อไปรับงานละครเรื่องใหม่ท้าทายความสามารถทางการแสดง โดยขอมองข้ามเรื่องดราม่า พร้อมเผยว่าเข้าไปสวัสดีปีใหม่ผู้ใหญ่แต่ไม่ได้คุยเรื่องดราม่า ถ้ามีโอกาสก็พร้อมกลับไปรับใช้อดีตบ้านเก่าเสมอ ได้คุยกันอยู่เรื่องนี้ คุยกับคนในช่องก็ว่ามันอยู่ตามยุคสมัย อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนักแสดงที่เคยออกไปแล้วอาจจะกลับมาเล่นได้ ต้องรอดูเรื่องระยะเวลาครับ แต่สำหรับผมยินดีกลับไปเล่นเสมอเลยครับ ต้องขอบคุณแฟนๆที่ซัพพอร์ตเรา มีคนเข้าใจและไม่เข้าใจครับ แต่ว่าทุกอย่างมันคุยกันแล้วด้วยเหตุผลได้ คนที่ไม่เข้าใจเรา พอเราคุยด้วยเหตุผล ทุกอย่างมันก็จะคลี่คลายเองครับ อิสระแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นครับ สั่นสู้ครับ เพราะว่าผมชอบความท้าทายที่จะได้เล่นกับคนเก่งๆ ซึ่งเราอยู่กับช่อง 7เราก็เจอคนเก่งๆแล้ว แต่พอเราออกมาจากช่องปุ๊บ เราก็จะเจอนักแสดงยอดฝีมือที่เราต้องไปเจออีกในอนาคต ถามว่าอยากชิมลางบทไหน ฝาแฝดก็อยาก ฆาตกรโรคจิตก็อยาก LGBTQ+ ก็อยาก แต่ก็ไม่เชิงซีรีส์วาย หมายถึงคาแรคเตอร์ที่มีความเป็น LGBT จะออกทางร้ายหรืออะไรอย่างนี้ ผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่มันไกลตัวเรา ต้องศึกษาตัวละคร อยากเจอหลายๆแบบครับ